ก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลค่ะทุกคน <laughs> เป็นตะกี้ สูตรปรุงเฮาพี่น้องโอ้ย ใส่ไม่เหมือนละ คนให้เข้ากัน <laughs> ชิม อ้ายแซ่บ โดนค่ะทุกคน ใส่ ปลาหมึกเขาก็ให้มาเป็นตัวโตงสิแล้วทุกคน ขีบกับเส้นเข้าไป ผักสลัดที่แบบชุ่มน้ำก๋วยเตี๋ยว แซ่บดูดนิ้วเลยพี่น้อง มากจ้ะกินตอนได้ไร สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องปองไปสุขสุขคนจ้าสวัสดีพี่แหม่มด้วยกินอะไรยังกำลังกิน ก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้กินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว ชุ่มฉ่ำหัวใจ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าข้อหน้าจอให้แน่แช่ให้แน่ ข้อแน่แช่แน่ได้บอ ได้บอจ้า ที่รักทั้งหลาย ขอจักหมื่นใจกับพ่อดอกหมื่นใจกับสองสองสองร้อยแช่ สองร้อยสอง พิเศษตับด้วยนะ สั่งพิเศษตับมาพร้อม พิเศษตับ มันมีพิเศษลูกชิ้นพร้อมลูกชิ้นอยู่ใส่โอลูกชิ้นอยู่นี่พิเศษลูกชิ้น <laughs> ใส่ลูกชิ้นพร้อม คิดถึงว่าสั้น ไปไหนมาน้องฝ้ายน้องฝ่ายมันบ่ ไปไซมาไปไซมาคือได้คิดฮอดกัน เขาก็ไล่คู่มืออยู่เด้ล่ะ ก็ยังบ่มา พิเศษลูกชิ้นพิเศษตับ <laughs> มาพริกติดค่ะ อุ๊ยพี่กิริยาขอบคุณค่ะ อนุโมทนาสาธุบุญน้ำเด้อพี่กิริยา ทองสามกิโลให้เฮ้าเนี่ย <laughs> พี่กิริยาฝากทำบุญนะจ๊ะ หรือหรือสีสื่อทองน้ำหยิบสามเลยบ่เอาว่าร่วมร่วมสื่อทองน้ำเลย หรือว่าสิให้ถวายเป็นเงิน ถวายเป็นเงินดีกว่าเนาะสิได้มีสื่อไงเขาสิได้ประกาศสื่อให้ อืม เพราะว่าเฮาบ่ได้มาเองถ้าเฮามาเองนี่เฮาหยิบทองใส่มันก็สิ ความรู้สึกเฮาก็สิจำได้ หลวงตาบอกว่าให้คิดถึงบุญตลอดเวลา เป็นจะแซ่บแซ่บมื้อนี้แซ่บอีหลีมื้อนี้ชุ่มฉ่ำเลยมื้อนี้ แต่ว่ายายสิใส่หมักนาวอยู่มันมันโพดเขาใส่น้ำมันเจียวมาหลายโพดแม่สู อืม บ่แช่ได้บ่ หืม เผ็ดเปรี้ยวหวานคือที่สุดอืม พี่ไม่ชอบหวานพี่ชอบเปรี้ยวอย่างเดียวเผ็ดกับเปรี้ยวโอเคแล้ว เฮ้ยบ่เปรี้ยวสิใส่เปรี้ยวอีกจักหน่อยใส่หมักนาวสองหน่วยแล้วยังบ่ทันเปรี้ยวอยู่น้ำมันมันหลายโพด กับเขาให้น้ำซุปหลาย บางร้านเขาสิหวงน้ำซุปเนาะ ร้านนี้ผัดบ่หวง ใส่หมักนาวอีกก่อน ใส่แล้วมันบ่เปรี้ยว มันเขาใส่น้ำมันพืชหลายโพดยายว่ะไอ้น้ำมันเจียว อืม ปรุงตืมปรุงตืม มาเด้อจ้าเด้อ ตอนฉันสัพเพฉันคือเห็นหน้าเธอพร้อมตักมื้อนี้ เวลาสัพเพน่ะโดยปกติเลยนะ พี่ยี่สิบสามนี่สิสิแผ่ให้กับผู้ที่มีพระคุณกับ ช่ององค์หญิงยี่สิบสามทุกคน กับอันเจ้าของโปรดักต์กับคนซื้อของกับผู้ติดตามกับอีหยังสิทั้งหมด ก็คือเห็นโลโก้เห็นจังซี่นะ สาธุเอ้ยสาธุสาธุ สวัสดีเจ็ดสิบสองคนข้อหน้าจอให้แน่ ข้อหน้าจอให้แน่จ้ากราบ กราบ ข้อให้แน่ ขอจักเท่าไรดี ขอจักแบบ สองหมื่นห้าพันหัวใจได้บ่ ได้บ่จ้า ได้อยู่บ่ ได้แล้วได้ไหมอ่ะ ได้ไหมอ่ะ ยายมีเรื่องดีๆจะเล่าให้ฟังเล่ามาเล่ามาสิได้โมทนานำ เออสะออนเด้อคนนั่นเขาประสบความสำเร็จสวดมนต์บางคน สะออนฉันก็ฉันฉันก็สำเร็จอยู่ดอกงานกับเขารั่วๆอยู่เดือนนี้ อืมมีทักทายมี คือมันก็อยู่ที่เฮานำเดือนก่อนๆฉันบ่อยากเฮ็ดงานมันก็บ่มางานก็บ่มา <laughs> เดือนก่อนๆคืออาศัยผัวไงอยากได้กันผัวไง แต่ตอนนี้ เฮ็ดงานแล้วเฮ็ดงานแล้วผู้ใดสิจ้างรีวิวก็ทักมาเด้อจ้าเด้อ ปรับราคาแล้วเด้อจ้าบอกไว้ก่อนว่าตอนนี้คือปรับราคาแล้วนะจ๊ะ แพงพร้อมแต่ว่าได้ได้อีกได้ของแถมหลายเช่น หลายอย่างค่ะของแถมเยอะค่ะ ราคาสูงก็จริงแต่ว่า ก็บ่ได้สูงบ่ได้สูงเกินนี่ดอกค่ะตามเรทนั่นล่ะตามเรทเลยอืม ตามเรททั่วไปเลยค่ะ แต่ว่าสิได้สิทธิพิเศษ สิได้อีหยังแถมของแถมอีกหลาย สวัสดีองค์ชายยี่สิบห้า เอาเว้ามาตักทอดล่อฟัง ข้อหน้าจอก่อนบ่หรือจังไหน สวัสดีเจ็ดสิบห้าคนแชร์ได้บ่นี่ สิ้นปีใช้หนี้ให้แม่ไปแสนหนึ่ง สิ้นเดือนจะไปปิดมอไซค์สองโอ้ คือสะอ่อนเนาะวันนี้นะสาธุน้ำเด้อ หลวงปู่ออกฤทธิ์บ่ สุดยอดแท้วะ เออ คือได้เงินได้คำแท้ไหม ฉันก็ซื้อลอตเตอรี่ไปหาหกใบงวดนี้ ซื้อไปแล้ว เพราะว่าได้อัน เศรษฐีนวโกฏได้มาแล้วนะจ๊ะเมื่อคืนเมื่อวานนี้ตอนแรก ขอโซขอลาบเด้อว่าผู้อื่นเขาถือลอตเตอรี่กันเบิดเด้อว่า ผู้ขาต้องถือเด้อวะ เนาะสู นั่นแหละ กินเถอะบ่มากก็กินแล้ว <laughs> ขี้คร้านรอเด้ กินโลดล่ะ อืม สวดมนต์นี่ได้อีหลีเด้อเนาะ สาธุนำเด้อตักเอ้ยตักได้หยังให้เอื้อยได้นำ อยู่จังหวัดสกลนครจ้า สะอ่อนเด้อ แซ่บ อ้าย สดหลายบ่ได้นำเนี่ย อ๋อเราไม่กลัวบวมนี่หว่าเรามีคลอโรฟิลเรามีคลอโรฟิล กินได้เท่าที่ต้องการ ที่บ่กินน้ำก๋วยเตี๋ยวเพราะย่านบวม แม่บุตรสวัสดีค่ะแม่บุตร ว่าสิเฮ็ดมุมสี่สิบห้าองศาเนาะบ่เฮ็ดหัวมันล่ะ กุ้งมึง กุ้งโตบักใหญ่เลย อืม แม่ออกกรรมแล้วนะคะอนุโมทนาสาธุค่ะแม่บุตร อืม พี่เปิดเอง ชอบฟังเทศน์ เชียงใหม่หนาวมาก กินพริกหน่อย มันออกหวานๆนะ อันนี้พริกจีแต่ว่าเนี่ย กินน้ำมึกอ่ะ คนสวดมนต์นี่มีแต่คนรวยขึ้นรวยขึ้นนะทุกคน สมบัติจักรพรรดิน่ะ หลวงตามาเว้าได้เนี่ย ว่า จักรพรรดิมีอย่างเขาก็มีอันนั้นเนาะ เปิดทั้งวันใช่พี่ก็เปิดทั้งวัน ฟังแล้วเพลินดี ฟังแล้วแบบจิตใจเขามันสงบดีนะ แซ่บ อร่อยสะใจ แล้วเมื่อไหร่จะถึงคิวเรา เราก็รวยแล้วนะแม่ นี่ไงสร้อยเต็มคอเลยไม่เห็นหรอ แม่ก็สร้อยเต็มคอเลยเนี่ยคือสมบัติจักรพรรดิ เป็นไง สุดยอดวะ <laughs> หลวงตาวางสันเนาะ แล้วก็คนที่สวดมนต์เนาะ ก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ในโลกวิญญาณ <laughs> หลวงตามาเว้าเด้นี่บ่แม่นฉันเว้าเด้ ฉันฟังมาในในออนไลน์ <laughs> แต่ฉันก็เชื่อ ฉันก็เชื่อหลวงตา คนที่สวดจักรพรรดิก็ทรงเครื่องจักรพรรดิอยู่แล้วมื้อนั้นหลวงตาเทศไว้วางสั่น รวยบุญจ้าตอนนี้แมน เผ็ดไหมเผ็ดเผ็ดเผ็ดอร่อย เผ็ดแล้วก็อร่อย มันเผ็ดอยู่แล้วพริกจอมยุทธนะนี่พริกจอมยุทธนะคะที่ใส่เนี่ย ใครอยากรู้ว่าเผ็ดไม่เผ็ดซื้อกินเลย ลืมปักหมุดว่ะ มาม่าเผ็ดมาแล้วนะทุกคน อยู่อำเภอเมืองจ้าสองพันแปด กินหมดกันได้จังสิเว้า ปลาหมึกไหม เพราะว่าเสี่ยวคลิปกินไปลงใน YouTube พร้อมนะ อืม มีเยอะกว่าแม่อีกเหรอคะ หนูให้เพื่อนไปบ้างหนูให้เพื่อนไปเส้นหนึ่งเสียดายมากเลยไม่น่าให้เลย แต่ไม่เป็นไรน่าจะมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเขาแหละถึงให้เขา เขาบูชาไปเจ็ดพัน <laughs> เส้นนั้นนะบูชาหนูไปเจ็ดพัน มีเหรียญมีเหรียญหลวงปู่ดูปีหกสอง ทรงกลมแล้วก็มีนั้นเหรียญไอ้นี่เลยนะ พระผงเลย แล้วก็มีเอ่อ กายสิทธิ์ หลวงปู่ทวดกับหลวงปู่ดู เขาบูชาเจ็ดพัน <laughs> หนูก็เลยไม่รู้จะให้อะไรก็ให้พระแหละ ตอบแทนเจ็ดพันของเขาอะนะ แต่ว่าในข้อนี่โอ้ให้เป็นล้านกันยังคิดอยู่ เป็นเซเลบในโลกวิญญาณอย่าใช่เป็นเซเลบในโลกวิญญาณตาพูดถูก พี่กินกุ้งเต้นไหมไม่กิน ไม่กินอาหาร ที่มีชีวิต ไม่กินปลาหมึกช็อตไม่กินกุ้งเต้น รู้สึกว่าเขายังมีชีวิตอยู่ กินไม่ได้ ถึงแม้หลวงตาจะบอกว่าแผ่บุญให้ก็ตาม แต่อยากย่ายเนี่ยฉันดูดทิ้งเลยนะ อยากย่าย <laughs> อยากย่ายฉันใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดฟุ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 ดแล้วก็สับเพให้ไป <laughs> พี่เคยตดแตกไหม กูเคยมาขี่บุแล้ว นับภาษายังตด พี่เถื่อนมากนะน้อง บอกไว้ก่อนพี่เถื่อนมาก สมัยก่อนพี่ไลฟ์สดขี้ให้ดูด้วยนะ ทันหรือเปล่า ทันไหม <laughs> อ๋อเขาเป็นฝรั่งค่ะแม่เขาไม่สวด <laughs> มาเห็นเวอร์ชันนี้เรียบร้อยเห็นว่าเวอร์ชันเมสซี่แล้วแต่กี้โอ้ย ลูกชิ้นน่ากินจัง เอา ยกให้ ดูไปดูมาพี่เป็นคนตลกนะนี่ พี่เป็นคนเฮี้ย พี่ยี่สิบสามเป็นคนที่สกลนครนี่แหละค่ะ จริงๆน่ะ พ่อแม่น่ะเป็นคนนครพนมพี่เกิดที่ประเทศลาว พอสักประมาณสี่ห้าขวบพ่อแม่ก็ข้ามมาเมืองไทย จดสัญชาติไทย แล้วก็อยู่มาจนทุกวันนี้ ประมาณนั้น แล้วก็ เรียนที่นาคูเขาวง โรงเรียนแรกคือโรงเรียนนาคูบ้านป่าไม้โรงเรียน อ่า กกตูมประชาสรรค์ราชมังคลาภิเษกเขาวงวิทยาคารอรรถวิทย์พนิชยการปทุม เอ่อโรงเรียนศรีปทุมมหาลัยมหาลัยศรีปทุมแต่ไม่จบนะ มหาลัยศรีปทุมเรียนอยู่สองเทอม แล้วก็ไปขายประกัน ชีวิตโลดโผนมากชีวิตทำมาแบบ ขึ้นขึ้นลงลงชีวิตพี่ขึ้นลงตลอด ป้อนหน่อยว่าสันเอา พี่เผ็ดบ้างไหมเผ็ดอยู่ค่ะตอนนี้เผ็ดอยู่อร่อยมาก วันนี้เจ้าคืออันรวย ลูกประคำเด้ <laughs> เอามาใส่อ่างเอามาใส่อ่างเอามาใส่อันให้แม่บุตรเบิง ดีครับพี่ยี่สามดีครับหนูคนนครพนมว่าอยู่ สำเนียงพี่เหมือนบ้านหนู ใช่พี่เป็นคนนาแกพ่อแม่เป็นพ่อแม่เป็นคนอำเภอนาแก แต่ว่าไปทำงานที่ประเทศลาวเมื่อก่อนสมัยก่อนเป็นคอมมิวนิสต์ พี่มียังครับ ในคอค่อยขอไม่ให้ใครเลย ห่วงมากอันนี้คือหลวงตามาหลวงตามาท่านร้อยเอง เนี่ยแต่สีชมสีชมพูในแน่ๆหลวงตาร้อยเองแล้วก็อันนี้หลวงตาร้อยเอง นี่หลวงตาร้อยเองนี่หลวงตาร้อยเอง อันนี้ไม่รู้อ่ะไม่เคยเห็นหลวงตาร้อยเม็ดเล็กอ่ะ ในไลฟ์อ่ะ ก็คือได้มาจากหลวงตามาทั้งหมดทุกคน อ๋อพี่มีแฟนหรือยังมา ก็นี่ไงอยู่กับพวกหนูนี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวฝ้าวกินก่อนมันสิอิ่มก่อนสู มันสิอิ่ม อืม บ้านหนองสังพ่อบ้านจอมศรี สแต็กยังเป็นตะเพชรบางจ้าบางป้าว่าท่าน <laughs> บักฮามึงอย่าห้องกูป้า กูสวดมนต์อยู่กูก็ด่าได้เด้อ เพราะว่ากูถือศีลห้ากูบ่ได้ถือศีลแปด จักเสร็จแน่ย่ายว่าท่านเอ้า เอ้า อร่อยค่ะ เดี๋ยวหนูจำชื่อพี่ไม่ได้ สวัสดีจ้า น้ำลายไหลนะ เส้นในข้อ ขาย ขายบ่วะ ขายเส้นละจักหมื่นดีวะสู หลวงตาม้าร้อยเองทั้งหมดเลยนะ อันนี้ก็ผ้าบ่ คุณ โอ้ย เบิ่งเอาโลดวะ <laughs> เป็นบ้าเป็นบอวะ หลวงตาว่าไม่เป็นไรติดวัตถุดีกว่าติดอย่างอื่น ฮิเดโกะสวัสดีค่ะ ทำงานอยู่เกาหลีดูพี่แก้ง่วง เมื่อกี้เท่าแก่พูดว่า เขากินเผ็ดมาก ขอบคุณค่ะเท่าแก่ อยากมีเมียคนไทยบอเท่าแก่ บ่ไหวบ่ไหว กิน เผ็ดเผ็ดนั่นตัวเนาะ ก็กินให้มันเผ็ดเนาะสู บ่เผ็ดแล้วมันบ่แซ่บก็ยังว่า มันมันอันมันต้องเผ็ดเผ็ดสมสมมันยังสิแล้ว กิน คือกินก๋วยเตี๋ยวมันต้องเผ็ดเผ็ดฮ้อนฮ้อน นั่นบ่ก๋วยเตี๋ยวฮ้อนฮ้อน แต่ปรุงเผ็ดเผ็ดแล้วก็สมสมเนี่ยคือสิ่งที่ฉันชอบ โอ้ยกะเผ็ดโพดว่าซั่น <laughs> กะเผ็ดโพดว่าซั่นมาเด้อฮิเดโกะเด้อมาเด้อ อืม แซ่บ กุ้งสุดท้าย อืม อืม แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวร้านนี้แซ่บอีหลีเส้นก็กำลังดีเส้นก็พอดีบ่หลายโพด ไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไป พอดีกิน เส้นก็บ่อืดเพราะว่าเขาคลุกกระเทียมเจียวมาหลาย แล้วก็กระเทียมเจียวเขานี่เป็นแบบแคบหมูเลยเด้สูแซ่บ ซวง ซวงวะเลยนะแหม